ช่วงเช้านี้ก็เดือดอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับคุณอี้แทนคุณครับก็พาทางฝั่งทีมของคุณลิลลี่เหงียนนะฮะไปร้องขอความเป็นธรรมนะครับกับทางสตช.
ค่ะ
ถามว่าเนื่องด้วยเรื่องอะไรเรื่องนี้เป็นเรื่องอีกอันหนึ่งนะซึ่งเป็นเรื่องที่มันค้างเก่า
อืม
ก็คือเรื่องของทางเอิร์ก เรเดอร์เลอร์ นะฮะคือเคยไปก่อเหตุนี่ต้องบอกก่อนนะเป็นข่าวเลยนะฮะ
อืม
ไปก่อเหตุนะครับคือลักษณะว่าเหมือนแบบไป โกงคนอื่นเขา
ค่ะ
นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยแกล้งทำเป็นตาย
อ่า
แล้วก็ออกนอกประเทศไปณวันนี้เอิร์กก็ยังไม่ได้กลับมานะครับแล้วมันกลายเป็นว่าหนี้สินต่างๆนานาเนี่ยสร้างเอาไว้คุณผู้ชมครับเชื่อไหมฮะ500
อืม
ล้าน
ค่ะ
หนักเลย
ทางคุณอี้บอกเลยนะคะบอกว่าวันนี้ก็พาทางกลุ่มผู้เสียหายมาติดตามความคืบหน้าของคดีกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ตำรวจสากลในการติดตามจับกุมเอิร์กค่ะก็อยากจะรู้ว่ามีความคืบหน้ายังไงบ้างคือเท่าที่ทราบมาเอิร์กถูกตำรวจสากลออกหมายแดงแล้วแล้วคดีก็ผ่านมานานกว่า2ปีผู้เสียหายส่วนใหญ่ก็จะเป็นเซเลบคนดังเป็นดาราศิลปินค่ะที่ก่อนหน้านี้จะถูกเอิร์กไปชวนให้ลงทุนทำคลินิกเสริมความงามไปทำธุรกิจด้าน entertainment แล้วส่วนใหญ่ผู้เสียหายก็เอาเงินเก็บเกือบทั้งชีวิตนะคะมาลงทุนกับเอิร์กสุดท้ายถูกหลอกนะคะ ทางคุณอี้ยังบอกด้วยว่าทราบจากผู้เสียหายว่าการลงทุนมีการทำสัญญากับเอิร์กเป็นสัญญาในลักษณะผูกมัดที่ร่วมลงทุนไม่สามารถจะถอนหรือว่าดึงเงินกลับออกมาได้จนกว่าจะครบสัญญาค่ะ นอกจากนี้ก็ยังเชื่อว่าการเสียชีวิตของเก๋เรเดอร์เลอร์จะมีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับการร่วมลงทุนทำธุรกิจกับนายเอิร์กด้วย ส่วนกรณีที่มีดาราคนดังเข้าไปร่วมเกี่ยวกับการเปิดบัญชีม้าทางคุณอี้บอกว่าเดี๋ยวตรงนี้ขอเก็บข้อมูลเอาไว้ตรวจสอบก่อนนะคะเพราะว่าบางรายอาจจะเป็นการถูกหลอกค่ะ
ตอนนี้ประมาณ 50 คน ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นนักธุรกิจ แล้วก็จะมีผู้ที่ประกอบการกิจการธนาคาร หลายคนก็เป็นคนในวงการที่ถูกหลอกไปแล้วก็เครียดมาก เพราะว่าเป็นเงินเก็บเรียกว่าเกือบทั้งชีวิตหมดตัวเลย เรามาดูชีวิตของคุณเอิร์กปัจจุบันนี้ก็สุขสบายใช้ชีวิตหรูแบรนด์เนมทั้งตัวหัวจรดเท้า ขอบคุณทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ แล้วก็ทางตำรวจที่ทำหน้าที่ติดตามเรื่องนี้ให้นะครับ หลังจากที่อินเตอร์โพลได้ออกหมายแดงนะครับ ผมก็จะได้ไปติดตามเพิ่มเติมขึ้นนะครับ เพื่อจะจับกลุ่มกลับมาดำเนินคดี เพราะตอนนี้เรามีหมายจับเรียบร้อยแล้วครับ
ขณะที่ทางคุณลิลลี่เหงียนนะคะบอกว่าเรื่องนี้ตนเคยออกมาพูดผ่านสื่อหลายครั้งแล้วว่าในส่วนของตนไม่ได้มีการร่วมลงทุนทำธุรกิจกับเอิร์กแต่เอิร์กเข้ามาหยิบยืมเงิน 10-20 ล้านบาทด้วยการเอาความฝันของเธอมาหลอกล่อก่อนหน้านี้เอิร์กเคยติดต่อมาว่าให้คุยกับทนายของตัวเองตนก็ตอบกลับไปนะคะบอกว่าสามารถคุยกับทนายได้แต่ให้ชดใช้เงินมาก่อน1 ล้านเพราะว่าตนต้องเอาไปจ่ายหนี้นอกระบบที่เอิร์กนำคอนโดของตนไปกู้เงินเอาไว้ทาง ซึ่งต่อมาก็พยายามต่อรองนะคะ เอิร์กพยายามต่อรองว่าอยากจะถอนแจ้งความก่อนแล้วเดี๋ยวจะยอมใช้เงินให้แต่ทางคุณลิลลี่บอกว่าไม่เชื่อใจเอิร์กอีกแล้วแล้วหลักฐานทุกอย่างเธอมีครบนะคะยื่นฟ้องต่อศาลไปหมดแล้วอยากจะฝากไปถึงเอิร์กค่ะบอกว่าต้องการเงินคืนตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนกันหมด
การที่เขาออกมาพูดว่าเขาได้ให้ทนายมาเคลียร์กับหนู หนูขอแจ้งว่าเขาให้ทนายมาเคลียร์จริงค่ะแต่ว่ามา ก่อนที่หนูจะขอคุยกับทนายเขาอะค่ะหนูก็บอกว่าหนูคุยได้นะถ้าเอาเงินมาให้หนูสัก1 ล้านบาทก่อนก็ได้เพราะว่าตอนนี้มันแย่มากเพราะว่าหนูต้องใช้เงิน จ่ายค่านอกระบบที่เขาเอาคอนโดหนูไปเข้าอะเดือนหนึ่ง280,000แล้วหนูไม่มีตังค์แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวให้ทนายมาเคลียร์พอหนูเคลียร์กับทนายเขาบอกว่าให้รีบไปถอนแจ้งความก่อน แล้วเขาจะโอนเงินให้แต่ลี่ก็บอกว่าลี่ไม่ถอนเพราะว่าลี่ไม่เชื่อใจแล้วหลักฐานหนูมีชัดเจนซึ่งมันอยู่บนศาลต้องบอกตามตรงว่าเราต้องการเงินคืนนะคะมัน เพราะว่าพวกเราทุกคนผ่านความเดือดร้อนผ่านความเป็นความตายมาแล้วเงินไม่ใช่น้อยๆนะคะเงินมันเยอะมากเราก็อยากได้คืนนะคะ
ครับ
ตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนกันหมดนะคะสิ่งที่อยากได้จากเอิร์กก็คืออยากจะให้เอาเงินมาคืนค่ะ
โอ้โห
500 ล้านพี่หนุ่ม
คือถ้าผู้ชมจำได้นะครับเอิร์ก เลเดอร์เลอร์เนี่ยคือก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นชายหนุ่มหน้าตาดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำเหมือนกับสถานเสริมความงามนะครับนี่คือเอิร์ก เลเดอร์เลอร์นะฮะแล้ววันนี้คืนดีก็จะมาร้องเพลง บางทีก็ใส่กางเกงว่ายน้ำ
ค่ะ
โชว์กล้ามล่ำๆว่ายน้ำแล้วก็ร้องเพลงมีโดรนถ่ายแล้วก็จะมีการไปชวนลงทุนนะฮะชวนคนนั้นชวนคนนี้ชีวิตวันๆหนึ่งก็คือจะถ่ายภาพกับรถสปอร์ตนะฮะมีถ่ายกับบ้าน
ค่ะ
พยายามจะบอกเป็นบ้านตัวเองแต่อันนั้นมันไม่ใช่บ้านของตัวเองมันเป็นสตูดิโอ
นี่
เนี่ยนะฮะ ถ่ายนี่เห็นไหม G63 นี่นะถ่ายกับ Porsche Cayenne เนี่ยถ่ายกับเบนซ์เห็นไหมนี่นะถ่ายกับเงินแบบนี้กระเป๋าหลุยส์วิตตองนี่ลัมโบกินี่นี่นะครับคือหลากหลายละฮะ คือถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็พยายามลงแล้วก็พยายามโชว์รวยให้หลายๆคนนี้ได้เห็นว่า ฉันรวยเนื่องจากฉันทำกิจการแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเธอเชื่อฉันเอาเงินมาลงทุนกับฉัน
ค่ะ
ล้านได้ล้าน3 ล้านได้4 ล้าน
โอ้
อย่างนั้นเลย
ค่ะ
เนี่ยนะครับคือถ้าไปลงทุนกับฉันมันจะเป็นยังไงล่ะ
รวยไปด้วยกัน
รวยไปด้วยกันล่าสุดนี่500 ล้านนะ
500 ล้านค่ะ
วันนี้ลิลลี่เหงียนมานั่งด้วยนะครับในโหนกระแสนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีทางเดี๋ยวขอหลบนิดนึงนะฮะ มีคุณลิลลี่เหงียนมานะครับวันนี้
ค่ะ
แล้วก็มีทางฝั่งคุณอี้แทนคุณนะครับ มานั่งนะฮะแล้วก็มีน้องๆผู้เสียหายจากเอิร์กเลเดอร์เลอร์ เนี่ยนะครับ นี่สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะฮะสวัสดีนะครับอันนี้ภาพเรายังไม่ได้กัด <laughs> ให้ดูก่อนมันฉุกโลหุกมันฉุกโลหุก
ค่ะ อืม
นี่
ว่า
ค่ะ
วันนี้เนี่ย
เลย
น้องเหงียนโดนไปเท่าไหร่
นามสกุล
50 ล้าน
50 ล้าน
บุญธรรม
แล้วน้องล่ะน้องเดือนป่ะ
ซึ่งเป็นคน
น้องเดือนเท่าไหร่
ถ้าเบ็ดเสร็จรวมหักแล้วก็2 ล้านกว่าค่ะ
2 ล้านกว่า
ยอดเต็ม
3.5 ล้านค่ะ
3.5 ล้าน
5 ล้าน 4ค่ะ
5 ล้าน 4
ค่ะ
ทุกคนเขาจะมีวิธีในการแนะนำเอาไปลงทุนถูกไหม
ค่ะ
ยืนยันว่าเป็นเอิร์กเลเดอร์นะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
คุณอี้
ครับ
แล้วคุณอี้นี่ไม่ได้เสียหายใช่ไหม
ไม่ได้เสียหายครับ
แต่คุณอี้เป็นคนพาไปร้องวันนี้
ใช่ครับแล้วก็
คือพฤติกรรมมันไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เลยครับแล้วก็ยังมีผู้เสียหายอื่นรวมๆแล้ว500 กว่าล้าน
500 กว่าล้าน
ครับ500 กว่าล้านแล้วมีหลักฐานมีพยานหมดครับ
อืม
เดี๋ยววันนี้ลองไปฟังนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ลิลลี่เหงียนมาออกรายการโหนกระแสเนี่ยหลายครั้ง
ครั้งที่ 3
แล้วก็เคยพูดถึงเรื่องของเอิร์กเลเดอร์เนี่ยหลายครั้งเหมือนกัน
ค่ะ
คือเอิร์กไม่ใช่เป็น
ทุกครั้งที่มาออกก็ต้องพูดถึงเรื่องนี้แต่ว่ายังไม่ได้มีการพูดถึงจริงๆจังๆ
คนเยอรมัน
เดี๋ยววันนี้ฮะเดี๋ยวฟังครับเพราะเอิร์กล่าสุดก็บอกขอโทษ
ไม่ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นนามสกุล
นะเขาบอกคุณสตอ
เป็น
พ่อ
ด้วยเหมือนกัน
นามสกุลพ่อ
บุญธรรม
ใช่ค่ะ
บุญธรรม
คุณรู้ใช่ไหม
รู้ค่ะ
เขาดูอยู่คุณจะบอกไหมเขาว่าคุณสตอเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรค่ะ การหลอกลวงกับความจริงมันต่างกันค่ะ
อืม
แล้วมันจะทำหน้าเชิดอย่างนี้ด้วยนะ
<laughs> แล้วสายตาด้วยสายตา
สายตาแมวตาจิกอีกแล้ว